วิธวิทย์ ฟูจิตนิรันดร์ ซี อี โอ หนุ่มเจ้าของร้านอาหารจีนยอดนิยมแพนด้าคิงที่มียอดขายแตะหลักร้อยล้านภายในเพียงเวลาแค่ สาม ปี และเป้าหมายพิชิต ห้าร้อย ล้านให้ได้ภายใน สาม ปีข้างหน้า วิธวิทย์เป็นเด็กหนุ่มที่เริ่มต้นกิจการของตัวเองด้วยวัยเพียง ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น และด้วยแนวคิดที่อยากทำกิจการของตัวเองจาก passion โดยก่อนหน้านี้ได้เปิดร้านเกี่ยวกับประสบการณ์ทางการตลาดและกิจการ จากการเป็นพนักงานประจำตำแหน่งที่ปรึกษากลยุทธ์บปข้ามชาติ ในขณะเดียวกันก็มีความชื่นชอบรับประทานอาหารจีนในร้านดังเจ้าประจำ แม้ว่าจะเป็นร้านโปรดแต่ก็ยังเจอ pain point กับตัวเองเมื่อโดนพนักงานเร่งให้ออกจากร้านเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว เพราะว่าต้องการเอาโต๊ะให้ลูกค้าคนอื่นๆที่กำลังรอคิวรับประทานอาหาร จุดอ่อนของร้านโปรดนี้จึงกลายเป็นโอกาสสำคัญ ทำให้เกิดร้านแพนด้าคิงขึ้นมาสาขาแรกณบริเวณสามย่านในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งวิธวิทย์ได้เผยว่าที่มาของชื่อร้านคำว่าแพนด้าฟังแล้วเป็นชื่อที่น่ารักมีความเป็นจีนอยู่ในตัว ส่วนคำว่าคิงเองก็มีความหมายที่ดี เมื่อเอามารวมเป็นแพนด้าคิงแล้วก็น่าจะสื่อไปไหนถึงกลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่ กลุ่มวัยรุ่นที่ชื่นชอบอาหารจีนได้เป็นอย่างดี ส่วนจำนวนสาขาร้านอาหารแพนด้าคิงในปัจจุบันได้เพิ่มขึ้นเป็น ห้า แห่ง และมีจำนวนพนักงานมากขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คน จากเมื่อ สาม ปีก่อนที่มีพนักงานเพียง เจ็ด คนเท่านั้นในสาขาแรกทำให้การบริหารคนและพนักงานก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งความท้าทาย นอกจากนี้แล้ววิธวิทย์ยังเป็นแฟนหนุ่มนางเอกชื่อดังอย่างมิ้นท์ณัฐวรา ที่หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า สาม ปี ไม่นานมานี้มิ้นท์ก็ได้เปิดใจถึงข่าวดีว่าสำหรับเรื่องแต่งคือเรามีพูดคุยกันอยู่เสมอ แต่ว่ายังไงจะแต่งกันนะเคยหยุดที่กันและกันแล้วแต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันทำให้ plan ทุกอย่างเลื่อนออกไป ส่วนตัวก็ไม่อยากกดดันคือสถานะแบบนี้เราตัดสินใจเลื่อนออกไปก่อน เพราะว่าทั้งคู่มีเวลาไม่เหมือนกัน เราตามเพื่อนไม่ได้ ยังไงก็ต้องเป็นคนนี้ คือจริงๆมันเหมือนเดิมอาจจะไม่หวานมาก แต่ก็ไม่ได้รักน้อยลงเลยแม้แต่น้อย เรียกได้ว่าแฟนๆก็รอฟังข่าวดีจากคู่นี้อยู่เหมือนกันแหละค่ะ